สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมตลาดวัว บ้านเซียงหวางจังหวัดยโสธรนะครับ เป็นบ่ายของวันจันทร์ที่ 7 กันยายนนะครับ เราจะมาดูว่า ตลาดวัวนะครับ สภาพ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีวัวมาเยอะหรือเปล่านะครับ ก็ตลาดนี้นะครับอยู่ที่บ้านเซียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของจังหวัดยโสธรนะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศของตลาดกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของตลาด ค้าวัวนะครับ บ้านเซียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถนนที่เห็นนะครับก็จะเป็นถนน แจ้งสนิทนะครับ ออกจากตัวจังหวัดยโสธรไป ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าตลาดนะครับ
10 ล้อว่า
ครับตรงนี้ก็เป็นทางเข้าของตลาดวัวบ้านเซียงหวางนะครับ บรรยากาศกำลังดีครับ มีวัวที่เอามาลงใหม่ ๆ นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางเข้าครับ
โอ้ย
ชาวบ้านก็เดินเข้ามาด้านใน
10 ล้อเขามาก่อนน่ะ โอ้ย
อันนี้ก็จะเป็นชาโลเล่ครับ
เอา10 ล้อเขามา มันบ่มีมือเลยเหรอเดี๋ยวเดือนเบิ้งอัน ขึงขังแน่นอน
นี่ตัวผู้นะครับ
เบิกรถยันรถได้ก็รถได้เดี๋ยวนี้
เท่าไหร่ครับตัวนี้
เป็นค่ารถเลย
ฮะ อันนี้ 39,500 บาทนะครับตัวนี้
เอา10 ล้อเดินหัวครับเดินหัว แล้วก็
ด้านในก็มีอีกเยอะนะครับ
ติดตามไปเวียดใช่
ฝั่งโน้นก็จะเป็นควายนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นวัว
โอ้ยหนู
เดี๋ยวมาดูวัวตัวนี้ครับ เท่าไหร่แม่ตัวนี้ ฮะ โอ้ วัวหลายไปไหนล่ะ อันนี้ 31,000ครับ เป็นวัวตัวผู้ ครับน่าจะ ไม่ถึงปีนะครับตัวนี้ เวลาซื้อวัวเสร็จเราก็เอาไปขึ้นรถบรรทุกนะครับ กลับบ้านได้เลย อยู่บนรถนี่ก็มีเยอะนะครับ ตัวนี้สวยมาก เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ตัวนี้
38,500
ตัวที่เห็นนี้ 38,500 บาทนะครับ งวดจักปีฮะ
บ่ได้2 ปีหรอกปีกว่าอยู่ดอกปีกว่าอยู่ดอก
น่าจะปีกว่าๆเนาะ
ปีกว่าอยู่พ่อสอนหรอก
โอ้
นี่เด้ตัวใหญ่ๆเขา
ครับตัวนี้สีดำ
นี่
ครับ
ตัวอยู่ที่หนึ่ง
อันนี้เป็นวัวสีดำ
อุ้ยเขานี่คือแต่หัวเขาไปเห็ดหนู ถ้าว่าได้เห็ดหนู
ได้เนื้อละ
เออแม่น
แบบดำๆนี้เท่าไหร่นี่ครับ
ของไข่วุ้นเนี่ย
อ๋อ
แม่ก็บ่ฮู้กันของไข่วุ้น
ถ้าว่าค่อยขายมันเนี่ย เดี๋ยวไปนี่
นี่พวกจุ่มนี่ข้างหลัง
บนรถนี่คือตกลงราคากันได้แล้วครับก็จะกลับบ้าน นี่ก็ ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ สามารถ สอบถามได้ อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นวัวตัวผู้นะ ที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นวัวตัวผู้ วัวตัวผู้อยู่เยอะมาก เดินมาถามตัวนี้ครับ ตัวนี้ไลฟ์ปันไดเนาะแม่นี่
โอ้บ่จักราคาบ่ได้เป็นผู้ซื้อจ้ะ
อ๋อ
มาตาส่งให้เขาเจ้าซื้อ
อ๋อ อันนี้คือเขาเจ้าแล้วขึ้นรถแม่นบ่นี่
เขาเจ้ามาซื้อเท่าใดบ่จ้ะบ่จัก
อ๋อ ไลฟ์ปันไดครับเนี่ยตัวนี้ ก็ ตัวผู้นะครับวัวตัวผู้ พ่อค้าก็จะมาดูวัว ตัวนี้ 31,000นะครับ 31,000 เดี๋ยวเราจะมาถามพ่อค้านะครับ เราดูเยอะ เท่าไหร่พ่อค้าครับเนี่ย
30,000กว่าครับ ฮะ
อ๋อ
8700อ้าย อืม นั่นละนั่นละปล่อยเลยจ้ะ
อันนี้ก็เขาก็ต่อรองราคากันนะครับใครชอบตัวไหนก็มาดู ต่อรองราคากันได้ ได้ราคาเสร็จก็ซื้อขึ้นรถ กลับบ้านได้เลย อันนี้พ่อค้าส่วนใหญ่มีแต่งัวถึกบ่ครับ
งานครับเนี่ย
ตัวใดเนี่ยของพ่อค้าเนี่ย
อันนี้ครับ
ของพ่อค้าตัวใด
โอ้เนี่ยแม่นเหลืออยู่10กว่าตัวนี่ครับ
อ๋อ ไอตัวแดงพุ่นนี่เท่าไหร่นี่
31,000ครับ
31,000ส่วนใหญ่มีแต่งัวถึกเลยบ่ครับ
แม่นแม่นครับเอามามีแต่งัวเถิก
เพิ่นบ่อยากเลี้ยงงัวแม่บ่หรือจังได
ก็ บ่รู้ครับทางนี้มันขายงัวเถิกก็เลยเอามาเบิ่งหามันได้ขาย
โอ้ ตัวใดราคาสูงสุดที่เอามา
ก็สองตัวพุ่นนะครับ
นี่บ่ครับ
นอนอยู่หั่นตัวดำ30,000กว่าบาท
นี่บ่ตัวดำนี่บ่
แม่นครับ
อ๋อ อันนี้พ่อค้านะครับเอามาส่วนใหญ่เป็นวัวตัวผู้นะครับ ที่เอามาราคาก็ประมาณ30,000เนาะประมาณ 30,000กว่าบาทนะครับราคาประมาณนี้
ครับครับ
40,000มีบ่
บ่ครับบ่มี
บ่มีเนาะ40,000ส่วนใหญ่จะเป็นวัวใหญ่เนาะครับ 40,000อันนี้นะครับวัวที่พ่อค้าเอามามีอยู่หลายตัวนะครับ
แม่น
สีดำนี่คนนิยมบ่ครับ
ก็นิยมเป็นเหล่เป็นกัดนะครับ
นี่ครับมี เลือกเอานะครับหลายแบบ
แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนมัก ครับ ซื้อเสร็จก็มีรถมาส่งนะครับมีรถไปส่งว่าจ้างรถไปส่งได้นะครับ อันนี้คือบัวเขามาแล้วมันบ่ครับนี่มีแต่
แม่นมีแต่ทยอยออกแหล้วครับซื้อเสร็จแล้ว
ออก ซื้อเสร็จแล้วออก
จำเป็นมื้ออื่นพู้นล่ะ
อ๋อข้างในก็มีอีกกันบ่นี่
มีครับหลายหลาย
อ๋อ อันนี้นะครับมีแม่ลูกตัวเล็กก็มี นะครับ ไปเราจะฟ้องงัวตัวน้อยอยู่ใส่ นี่บอก แม่ลูกนี่หลายบันไดเนาะครับเนี่ย
ไหนก็จ้า
งัวแม่ลูกนี่ตัว
ว่าแม่ลูกแม่ลูกแม่ไหน
แม่น้อย
ดูดนมแม่นบ่
เออ
โอ้32,000
อ๋อ
แม่ลูกนั่นนั่นนั่นแม่มันหันดากมาอยู่นั่น
นี่เนาะ
นี่ลูกมันกำลังหยาดเปี้ยงกันกินอยู่
อ๋อบ่แม่นตัวดูดนมแม่นบ่
อีนางนี่มันลูกอีนางนี่ อีนางเหลืองๆมันลูกนางนั่น
อ๋อ ตัวเหลืองกินยาเท่าใดหนึ่ง
ตัวเหลืองกินยาของปูนของพ่อใหญ่นั่น
โอ้ของตา อันนี้เป็นวัวแม่ลูกอ่อนนะครับนี่ตัวลูกมันตัวเล็กครับ ราคาก็30,000กว่าบาททั้งแม่ทั้งลูก
แม่ถามเลยเด้อ
แม่ลูกนี่30,000กว่าบาท ตอนนี้ตัวเล็กๆนะครับ ด้านในก็มีอีกนะครับ มีเข้าไปด้านในนะครับ เดินบนครับเดี๋ยวเราเข้ามาดู ด้านในลึกเข้ามานะครับ ด้านนอกอาจจะราคาหนึ่งลองมาดูด้านในว่า จะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ ฝั่งนี้จะเป็นวัวนะครับ ใครที่ชอบวัวก็มาฝั่งนี้ ใครที่ชอบควายนะครับ ซื้อควายไปฝั่งโน้น พ่อค้าก็กำลังต่อรองกัน ยังไม่มีตัวที่ผมชอบนะครับ ตัวที่ชอบยังไม่มี ลองถามตัวนี้ดูนะครับ นี่ ราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่พ่อตัวนี้
ตัวนี้ ขายเพิ่นเนาะครับเบาซื่อๆมันก็บ่จักคือกันขายเพิ่น4,000 24,000
โอ้
บาทเพิ่นว่า ถ้าสิเพิ่นสิเอาไปจังได
ครับ
ขาย เดี๋ยวถ้าตัวนี้
ตัวนี้24,000 บาทนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่นี่
เพชรบุรี อันนี้22,500
อันนี้22,500
ครับผม
ตัวเธอคือกัน
แม่นเถอะ
สองตัวนี้เป็นวัวตัวผู้นะครับ อันหนึ่ง24,000นะครับ ตัวนี้ขายแล้ว ตัวนี้22,500 บาท อันนี้ยังมาสนเข้าเนาะ
แม่น
ยังมาพันสนเข้า
บ่ทันได้สนเข้ามันนั่นหัวได้เอาออกมา
โอ้มาตัวนี้อยู่แต่ว่าขายไปแล้วเนาะ24,000
ครับผม
ราคาด้านในก็ ไม่สูงนะครับ ไม่สูงมาก โอ้ตัวนี้ สวยมากครับ เจ้าของเขาอยู่ไหนเนาะตัว นี่ครับ หนังดีนะครับตัวนี้ หนังดีเนื้อดี ตัวนี้ตัวสีดำ ยังไม่เห็นพ่อค้าเลย เจ้าของว่าตัวนี้ไปใส่นอแม่นเนาะ
หัวไผบุนี่บ่ ใส่
ตัวนี้
ตัวนี้นี่หัวเจ้าของเพิ่น ไล่บ่ นี่เด้อโอ้บ่แม่น ก็พูด แม่น้องเห็น
นี่บอกของตาบอกตัวนี้บอก เท่าไรก็ตา เท่าไรก็45โอ้ตัวนี้ครับสวยมากเลย45,000 บาทนะครับตัวนี้ 45,000 45,000หางดีนะครับหางลาม อันนี้ตัวนี้สีดำ ฝั่งนี้ก็มีรถ รอรับนะครับ อันนี้มีการซื้อขายกันเสร็จก็จ่ายเงินกันสดๆ ตัวนี้ก็น้ำดีนะครับวัวตัวนี้ ของใครครับตัวนี้
เจ้าของก็ได้พี่
โอ้เท่าไหร่พ่อ
30 กว่า
กลัว โอ้
ไปเขาเอาสิได้ขายให้
50,000 กว่าครับตัวนี้ มีวัวอยู่เยอะครับด้านในก็มีอีก
จริง มันขาดไม่สู้ยากหรอก
อันนี้รถสำหรับขนวัวครับ ซื้อเสร็จก็ขนขึ้นรถได้ทันที อันนี้เป็นวัวตัวเล็ก ตัวเล็กมาก2 ตัว สนสะพาย ยังไม่สนเขา เป็นวัวตัวเล็กนะครับ ยังไม่ได้ถามราคา ยังไม่เห็นเจ้าของวัว
เอามานี่
รถก็มาจากหลายที่ครับ มาซื้อวัว อยากจะถามราคาตัวนี้มากครับ ยังไม่เห็นเจ้าของ ผู้หญิงก็มาเป็น แม่ค้าวัวได้นะครับตอนนี้ สามารถซื้อขายกันได้ เท่าไรครับจูงไปตัวนี้ อันนี้ก็
ว่าจะสลัดเลยเอามาขึ้นนั่นไป9,000ไป โอ้ยอยากออกโต๊ะไปยังเงินขายตัวเอามาขึ้นขนาดนั้น9,000นั่น เต็มเต็มบาท เสียเลยไปขายหรอกเป็นพันตัวเลย อีดีได้หมดเขาได้ตัวนี่
ตัวนี้ก็
ไปเอา9,000ล่ะที่โต๊ะเลยนั่นล่ะไปนัดนะเลยก็เสียหาไปเงี้ยให้หรอก
เท่าไรครับตัวนี้ โอ้ งามงามครับ
ไปเอาบอก ไม่ได้อีหยังหรอกหลาย โอ้ยมันไม่ได้อย่างนี้หมด ไป ให้ลูกเอา87ซะไป
ตัวนี้ราคา 42,000 นะครับ
ตัวเดียวในทายรู้หลาย ถึงว่าบ่
จูงว่าหัน เท่าไรก่อนนี่
นะ
เท่าไรก่อนนี่
ก็สองเก้า 8,000
29,000เนาะ นี้พามาดูเปลี่ยนบรรยากาศครับมาดูควายครับ สังเกตที่เขา ตัวนี้เขาจะพิเศษครับ เขาไปคนละทาง เป็นควายโบราณนะครับตัวนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ตลาดควายครับอยู่ในพื้นที่เดียวกัน นะครับก็จะแยกฝั่งใครที่ชอบวัวก็มาฝั่งหนึ่งใครที่อยากจะซื้อควายก็มาอีกฝั่งหนึ่ง
มาทำมา เมื่อกี้เพิ่นมึงเพิ่นทายเอาหน่อยไป
อันนี้พ่อใหญ่มาจากคูหลูนะครับ ตำบลคูหลูอำเภอตะการจังหวัดอุบลราชธานี มาซื้อวัวที่จังหวัดยโสธรครับ
เอามาขาย
มาขายวัว <laughs> นี่ครับวัวที่ตา ขายได้
แม่น
เกษตรกรนะครับเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนซื้อขาย ครับใครชอบแบบไหน ก็มาได้นะครับตลาดเซียงหวางจังหวัดยโสธรวันจันทร์นะครับตลาดจะมีวันจันทร์แล้วก็วันจันทร์ตอนบ่ายแล้วก็วันอังคารตอนเช้านะครับ ส่วนใหญ่ก็ ถ้าวันจันทร์บ่ายนะครับซื้อเสร็จก็ทยอยเดินทางกลับนะครับเห็นว่า วัวนี่ก็จะ ค่อยๆทยอยขึ้นรถเดินทางกลับบ้านนะครับ
ไปว่าถ้ามันไม่ก็สร้างพวกนี่แต่ว่าลงไปว่าบ่ได้อยู่เลยว่า ท่านพวกเสียเสียชื่อเสียกันชื่อจัด ของ เขาบ่ได้รอคือเขาได้ ขี่ปิกอัพมาแบบเท่ๆเลย เขาพายกระเป๋าเงินมากันเลย โอ้ยถือดีกล้วยถือ เอามาขาย
นี้พามาชมฝั่งตลาดควายครับ ตลาดซื้อขายควาย เดี๋ยว เราจะมาลองสอบถามราคาดูนะครับว่า ราคาควายเนี่ยเขา ขายกันยังไงนะครับ พ่อ ตัวนี้เท่าไหร่นี่
25,000ลูก
โอ้
25,000
ตัวนี้ครับ 25,000 บาท วัวควายตัวผู้นะครับ ซ้ำกันเบิดบ่สามตัวนี่
บ่ล่ะบ่ ตัวนี้แพง
โอ้
26,500
ตัวนี้ 26,000นะครับ ตัวที่อยู่กับตานั้น 25,000 ตัวนี้ 26,000
เดี๋ยวสอนเรามาพี่ละ
อันซีสเปรย์ไว้จังซี่หมายความว่าไงครับ
เพิ่นขายแล้วซื้อขายกันแล้ว
อ๋อ ครับควายตัวนี้นะครับ มีการพ่นสีสเปรย์นะครับ หมายความว่ามีการซื้อขายกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ฝั่งตลาดควายนี่ก็เยอะเหมือนกันครับ เยอะเหมือนกัน แต่ผมไม่ชอบควายนะครับ ผมชอบวัวนะครับ อยากจะดูวัวมากกว่า ตัวนี้นะครับ พามาวัวดูวัวตัวนี้ครับ เป็น วากิวนะครับ ตัวนี้ วากิว 25,000 25,000 นะครับ ตัวนี้ เป็นสายพันธุ์วากิว เป็นวัวตัวเมียนะครับตัวนี้ ครับตรงนี้ก็จะเป็นตลาด วัวนะครับ บ้านเซียงหวาง นะครับ ก็มาช่วงถ้าเป็นวันจันทร์นะครับ ก็จะมาช่วงบ่ายๆนะครับ ถ้าเป็นวันพรุ่งนี้วันอังคารนะครับ ก็จะเป็นช่วงเช้านะครับ ก็รีบมาตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ซื้อวัวก็ทยอยเดินทางกลับแล้วนะครับ ผมก็คงจะต้องเดินทางกลับนะครับ ก็ใครที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ